ดีครับอยู่กับช่อง F A N Y I กับเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะมาแบบรีวิวกรองเลสทำเองอะครับ แบบใส่รถคาบูแบบเท่ๆอะครับน้อง คือแบบอันนี้คือ ท่อท่อใส่น้ำนะท่อแป๊บอะ แล้วก็อันนี้คือยาง ยางอะไรก็ได้นะ ถ้าจะใส่ถ้าจะทำใส่หัวฉีดอะแนะนำนะว่าให้เป็นยางมอเตอร์ไซค์แบบยางอันใหญ่ๆอะ แต่ว่าอันนี้คือแบบยางจักรยานนะครับ คือผมรัดกับอ่าที่ที่ที่รัดท่อ เออนี่ที่รัดท่อนี่ผมซื้อมา ยี่สิบ บาท แล้วก็เนี่ย ได้สภาพอย่างที่เห็นนะ ทุกคนแต่แต่ของผมเป็นรถคาบูไงคือแบบเสียงไม่ได้โหดอะไรมากหรอกเออเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ นี่ครับผมสตาร์ทให้ดูแล้วครับ